สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เริ่มที่จะมีริ้วรอยแล้วอายุมากขึ้นริ้วรอยต่างๆก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นมาแล้วร่องลึกต่างๆก็เริ่มที่จะขึ้นมาอยากจะมีผิวที่เรียบเนียนกระจ่างใสยิ่งขึ้นอยากจะมีผิวที่อิ่มน้ำฟูยิ่งขึ้นวันนี้ค่ะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากที่ง่ายมากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยค่ะซึ่งส่วนผสมตัวแรกเราจะใช้ครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เจลว่านหางจระเข้ 1-2 ช้อนชาค่ะแต่ถ้าใครที่มีว่านหางจระเข้สดก็ใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้เราผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่สวยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะเราสามารถที่จะเก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะหรือว่าจะเก็บในตู้เย็นก็ได้นะคะเมื่อเราต้องการอยากจะมาใช้นะคะเราก็นำออกมาใช้ได้เลยค่ะสำหรับวิธีการใช้สูตรนี้นะคะก็ให้เราใช้สูตรนี้ทามาร์กหน้าของเราในช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะมาร์กทิ้งไว้30นาทีจากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าสำลีหรือว่าผ้าชุบน้ำเช็ดออกก่อนนะคะเพื่อง่ายต่อการล้างค่ะใครที่อยากจะมีผิวที่นุ่มชุ่มชื่นอยากจะมีผิวที่อิ่มน้ำฟูเริ่มที่จะมีผิวที่แห้งเหี่ยวเริ่มที่จะมีริ้วรอยแล้วก็อย่าลืมที่จะไปทดลองทำกันดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ